สวัสดีครับ กลับมาพบกับลุงโจ้ทาง Hobbycats Channel กันอีกครั้งนะครับ เช่นเคยครับ วันนี้ลุงโจ้ก็มีรถเหล็กจากค่าย Hot Wheels มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกแล้วครับ ซึ่งวันนี้รถเหล็กที่ลุงโจ้นำมาให้ชมกันมีประวัติที่น่าสนใจมากเลยครับ และเป็นงานของเล่นที่เก่ามากๆเช่นกัน ออกจำหน่ายครั้งแรกเมื่อ 49 ปีที่แล้ว ซึ่งถือว่านานมากเลยนะครับ รถเหล็กคันนี้คือ Hotwheels Porsche Carrera ซึ่งจากที่ลุงโจ้ได้หาข้อมูลมานะครับ Porsche Carrera เวอร์ชันจริงคันนี้นะครับ เป็นรถปี 1973 ในรหัส 911 เวอร์ชัน RS นะครับ RS ของ Porsche เนี่ยย่อมาจาก Racing บวก Sport ดังนั้นชื่อเต็มๆของรถรุ่นนี้ก็คือ 1973 Porsche 911 Carrera RS นั่นเองครับ นอกจากนั้น Porsche 911 คันนี้นะครับยังถือเป็น 911 เวอร์ชันแรกของ Porsche อีกด้วยนะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นงานของ Hot Wheels ในปี 1998 อยู่ใน Mainline Series นะครับ Hot Wheels จำหน่าย Porsche Casting นี้นะครับตั้งแต่ปี 1996 จนถึงปี 2003 ครับ Porsche Casting นี้เดิมเป็นของบริษัท Corgi นะครับซึ่งเป็นบริษัทผลิตรถเหล็กของเล่นสัญชาติเวลส์ บริษัทตั้งอยู่ที่เมืองสวอนซีนะครับผลิตรถเหล็กหลากหลายประเภทมากๆเลยครับ ในปี 1989 คอกี้ได้ขายกิจการให้กับ Mattel บริษัทผลิตรถเหล็ก Hot Wheels สัญชาติอเมริกันนะครับ จนถึงปี 1995 จนถึงปี 1996 เนี่ย คอกี้ก็ได้ซื้อกิจการกลับมาเป็นของตนเองนะครับ ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจครับ ที่จะมีรถเหล็ก casting ของ Corgi เนี่ยในบางรุ่นเนี่ยอยู่ใน line up รถเหล็ก Hot Wheels ในช่วงเวลาต่อมานะครับ ซึ่งรถเหล็ก Porsche รุ่นนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ที่แต่เดิมเนี่ยเป็นรถ casting ของ Corgi และต่อมาก็ออกมาในเวอร์ชั่นของ Hot Wheels นะครับ โดย Corgi Casting รถเหล็ก Porsche คันนี้จาก 1973 Porsche 911 Carrera RS เวอร์ชันจริงนะครับ รถ Casting นี้ Corgi ผลิตและวางจำหน่ายครั้งแรกในช่วงปี 1973 จนถึงปี 1974 นะครับ หรือเมื่อประมาณ 49 ปีที่แล้วนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นในความเห็นของลุงโจ้นะครับ คันนี้ถือเป็นรถเหล็กโบราณที่น่าเก็บสะสมมากๆครับ รถเหล็ก casting เก่าๆ มันก็มีเสน่ห์ในตัวของมันเองนะครับ แม้ว่าเนื้องานเนี่ยอาจจะไม่ได้สมจริง ไม่ได้สัดส่วน ไม่ได้ละเอียดปราณีตเหมือนกับรถเหล็กยุคใหม่ๆนะครับ แต่มันก็ให้ความรู้สึกว่ามันเป็นรถเหล็กของเล่นจริงๆนะครับ แบบโบราณโบราณคลาสสิกดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบรถเหล็กแนวนี้แบบนี้นะครับ ก็คอมเมนต์บอกลุงโจ้ได้นะครับ ว่าชอบรุ่นไหนกันบ้างนะครับ โอเคครับ คราวนี้เรามาดูรายละเอียดตัวรถกันนะครับ รถคันนี้นะครับก็เป็นรถสีเงินนะครับ ตัวรถเป็นเหล็กนะครับ ท้องก็เป็นเหล็กเช่นเดียวกัน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรถเหล็กรุ่นเก่าๆนะครับ ท้องรถก็ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากมาย นอกจากหมายเลขนะครับ แล้วก็ชื่อรถนะครับ ส่วนการตกแต่งนะครับ รอบคันเลยนะครับ ทั้งด้านหน้านะครับ ด้านบน ด้านข้าง ด้านหลังของคันนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีการแต้มสีใดๆมาทั้งสิ้นนะครับ ยกเว้นที่ข้างตัวรถเนี่ยก็จะมีโลโก้ Hot Wheels เล็กๆ ติดอยู่นะครับ ทางด้านหน้าก็ casting ออกมาได้สวยงามนะครับ ก็เห็นชัดเจนว่าเป็นไฟหน้าเป็นกันชนนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านหลังก็มีสปอยเลอร์แล้วก็มีครีบระบายอากาศอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ ด้านหลังก็ casting ให้เห็นว่าเป็นไฟท้ายนะครับ แล้วก็มีกรอบป้ายทะเบียนอยู่ด้วยนะครับ กระจกคันนี้เป็นกระจกใสนะครับ ภายในเป็นภายในสีแดงนะครับ ล้อก็เป็นล้อลาย SW หรือ Saw Blade Wheel นั่นเองนะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับสำหรับการรีวิวรถเหล็กยุคโบราณของลุงโจ้ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ